สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการสร้าง Gmail ใหม่นะครับ Gmail ก็คือเป็น Email Address ที่ให้บริการบน Google นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดเบราว์เซอร์นะครับ ในที่นี้เราใช้โปรแกรม Google Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเราไป พิมพ์ในช่อง address นะครับ โดยการพิมพ์ตามนี้นะครับ https://accounts นะครับ google.com/signup ตอนนี้ใต้คลิปนี้เราก็จะโพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ Copy ลิงก์นี้นะครับ เสร็จแล้วไปวางในช่อง address ด้านบน คลิกขวาแล้วก็วาง Enter ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าสร้างบัญชีใหม่ของ Google นะครับ ประโยชน์ของบัญชีของ Google ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง YouTube Channel สร้าง Gmail ใหม่ สำหรับให้บริการ Gmail Email Address นะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย Google Meet Google Classroom นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปนะครับ หน้าในการสร้าง Account บัญชี Google นะครับ ก็ในช่องชื่อก็ใส่ชื่อ ช่องนามสกุลใส่นามสกุลนะครับ ชื่อผู้ใช้อันนี้เราใส่อีเมล address ที่เราต้องการ รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการแสดงตัวอักษรรหัสผ่านให้ติ๊กถูกในช่องแสดงรหัสผ่าน อย่างเช่นเราใส่ตัว ABC ยืนยัน ABC ติ๊กถูกในช่องนี้ก็จะแสดง ABC ให้เราเห็นนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กก็จะเป็นจุดดำๆแบบนี้นะครับ จากตัวอย่างเดี๋ยวจะขอสร้างชื่อ Account นะครับ ชื่ออีสาน Vending นะครับ เราจะใช้ email address เป็นอีสาน Vending @gmail.com รหัสผ่านก็กำหนดเองนะครับ เราคลิกอีสาน Vending แล้วเขาบอกว่าชื่อผู้ใช้นั้นมีผู้อื่นใช้แล้วลองใช้ชื่ออื่น เขาแนะนำเป็นอีสาน Vending 069 อีสาน Vending 796 หรือ Vending อีสานนะครับ ตอนนี้ เราอาจจะจำง่ายๆนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นอีสาน Vending 65 ได้ไหมครับ ได้นะครับ ก็แสดงว่าไม่มีในโลกนี้ไม่มีใครใช้ชื่อนี้นะครับ ส่วนรหัสผ่านเราก็กำหนดเองนะครับ ก็ต้องมี 8 ตัวขึ้นไปนะครับ ผสมกันระหว่างตัวอักษรอย่างเช่น A ถึง Z นะครับ ตามด้วยตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ผสมกัน ไม่น้อยกว่า 8 ตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกถัดไป ตรงนี้เขาบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์ไม่บังคับนะครับ แต่เพื่อการติดต่อกับ Google ได้เราควรที่จะกรอกข้อมูลนะครับ ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ อีเมลสำหรับกู้คืนตรงนี้ก็ไม่บังคับ กรณีที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้ เราลืมรหัสผ่าน เราต้องการให้เขาส่งรหัสหรือ แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับอีเมล ที่เราสมัครใหม่นี้นะครับ เราก็ใส่อีเมลเดิมของเรานะครับ ก็ใส่อีเมลเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็วันเดือนปีเกิดเราก็ใส่เข้าไป ใส่ตามความเป็นจริงนะครับ เพศเราก็ระบุ เสร็จแล้วเราก็ คลิกถัดไป ก็จะเป็นข้อมูลความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดต่างๆของ Google นะครับ เราก็อ่าน ข้อมูลแล้วก็ ลองดูตัวเลือกเพิ่มเติมครับ ก็จะมีคำอธิบายต่างๆนะครับ บันทึก กิจกรรมบนเว็บและแอปของฉันในบัญชี Google ตรงนี้เราก็ ยอมรับนะครับ ต้องยอมรับนะครับ เพื่อที่จะได้รับ Gmail ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Email Address ให้บริการโดย Google นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ ยินดีต้อนรับคุณ อีสานเวนดิ้งนะครับ ตรงนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้อีเมลใหม่แล้ว ตรงนี้ครับก็จะขึ้นโปรไฟล์เป็นรูป i ตามชื่อตัวแรกของเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ เรามาดูนะครับ เราสามารถใช้อะไรได้บ้างบน Account ของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Google Google Search Engine แผนที่ Map ข่าว Play Store YouTube Gmail ตรงนี้ครับที่เราจะใช้ในการสมัคร Email Address ของ Google เราก็จะได้บริการของ Gmail ด้วยนะครับ ซึ่งมีพื้นที่5 GB ด้วยนะครับ Google Meet Chat ปฏิทิน Calendar Google Drive รายชื่อติดต่อ มี Translate นะครับ แปลภาษา มีภาพถ่าย Duo การช้อปปิ้งเนี่ยครับ การเงินเอกสารชีต Hangout หนังสือ สไลด์ GIF Jamboard นะครับ Classroom Google ศิลปวัฒนธรรม Connection Google Earth Google Ad Podcast Google One Google Form และการเดินทาง ตัวนี้ครับเป็นแอปพลิเคชันที่แถมมากับบัญชี Account ของ Google นะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวก็จะค่อยนำเสนอต่อไปนะครับ ตอนนี้เราทดสอบนะครับ เราไปที่ Gmail ตัวนี้เพื่อที่จะทดสอบดูว่าเข้าไปที่ Account ของ Gmail ได้หรือไม่นะครับ ก็คลิกลงไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าต่างก็จะถูกเปิดใหม่ขึ้นมาในแท็บ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้า Gmail ใหม่ได้นะครับ อีสานตั้งชื่อบัญชี Google ใหม่ของคุณให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนี่ครับเราก็จะได้ Gmail ใหม่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ